SanMinifarm สวัสดีครับอ่ะ มื้อนี้เห็นพ่อเดชครับมื้อนี้ กลับบ้าน หลังพ่อเดชมื้อนี้ฝนใหญ่สิมาครับมื้อแรกนี่ พ่อเดชเนี่ยกลับตะเวนครับมื้อนี้ ปกตินี่ว่ามันหลังหมู่ครับ อันนี้ต้องเก็บคลิปไว้เป็นหลักฐาน สักหน่อยครับนะ ไม่ได้หอดใส่ โอ้ยผู้ใดมาครับเพิ่น แม่เพ่นก็เป็นเดือนครับ มาอยู่ไกลครับ ในเฮาไปก่อน โอ้แม่พัน รถจอดอยู่นี่ครับแต่ว่าง่วยใส่บรูครับ จอดข้อสะพานเลยครับ เฮ้ย แดดเปรี้ยงๆครับมัน หาโมง สิบกว่านาทีแล้วครับนะ มันบ่บ่คำครับ ไล่มาแต่สี่โมงนะครับไล่จากปากนอกมา ไล่สี่โมงสิบ โอ้ เราจะมาหอนนี่ครับเป็นชั่วโมงตัวครับ มาไล่มาบ่โดนครับ กินมาน้ำเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วเอา มาไล่ อยู่เครื่องทาง เอา ขึ้นไปรถขึ้นท่านใดครับจูงไปก่อน ส่วนอัปเดตอาการก็ ยังเป็น ต่อเนื่องอยู่ครับนะสำหรับ น้ำแดงเขา กลับไปนี่ก็น่าจะหายาหายังให้ครับนะ เออ ถ้าพออ้วนกลับไปแล้วอ๋อ มีคำอยู่ครับ อ่ะได้โล่งแล้วบ้าน ขึ้นรถได้แล้ว running action มาเลยครับนะ คุณโฮม ลุงพ่อเด็กๆคำแพงครอบครัวเพิ่นอันนี้ครับ นี่กับแม่แดงกับน้ำแดง โจก็แตกหมูมา ลงไปก่อนนะเอาไปดักขาอยู่เพิ่นเลย พอเดชน้ำนามาเนี่ย ไปอย่างรวดเร็วครับ ไปสิง่วงไปทายานหันหนามาไปเห็นครับ ย่านไปบ่ถือทางครับบ่มีตาหลัง ปั่นไปกลับไป นี่ครับ <laughs> ได้ป่ะครับ ปู ปูครับ ลายตา เฮ้ยเมื่อยแล้วครับบัด ลงข่อยมากมันก็ไข้อยู่ครับนะ อันนี้ก็สิมาก่อนได้ครับ มื้อเช้านี่ต้องรอครับต้องรอหมู่กลับก่อนมื้อนี้ฟ้าวไปทำงานมาครับนะ งานหลานเพิ่นบวชนะครับนะลูกหลานบวช ใช่มาก่อน นี่สิมาเมื่อก่อน ผลใหญ่บ่มาซะบ่มื้อแลง ปกติก็ยังมาค่ำกว่าหมู่
เงินบ่
<laughs> เออพอดีมาค่ำกว่าหมู่มื้อนี้มาก่อนหมู่เสย
สูสีกันนั่นล่ะเดี๋ยวนี้เห็นกันอยู่ละ
<laughs>
ผมเก่งเก่งว่าเราก็ไปหันละ
เออบ่ไปไสเลยเฮาสิไปพู้นแล้วว่าซั่น
คนใต้น้ำอยู่หันเห็นยัง
ผู้ใดอะนี่
ท่าใต้เลย
ผู้ใดอีก
ท่าใต้พูนท่าใต้ปกวนอยู่
โอ้เมื่อวานนี่คือจังแวบๆมีรถแล่นอยู่
เมื่อวานมันท่านเห็นในเมื่อวาน
ที่
น้ำมันเลิกแห้ง เฮ้ย
มันนี่ก็คือมันนี่ก็ขึ้นโคกละป้านี่
ตกใจใต้ที่แหลมคนเมาเรา ตกลงใต้เลยล่ะ บ้านมันยากจะเห็นบ้านมัน เขาว่าคนว่าหมูนางเบิ่งอยู่ แลนกับไปได้บ้านมาเอิ้นหมูตัว เดี๋ยวพามาสวดว่าจะเห็น คนจะพูดขึ้นคนมัน
เดียดมาแล้วครับนะวันนี้น้ำชิมโอ้มาก่อนเสย กินเลาะ อันนี้ กินเลาะ ฟังเลาะสะพานบ่ไปใส่เลยอิ่มเลยบาน
เออกินให้แต่ฉันแล้วฉันจูดป้ายมันปรุงไม้เอาไปกินแล้วเนาะ
โอ้มันสิโป่งซ้ำใดมันน้อยๆนึง เขาไปห้องเต่าแก้วบ่ได้นะลืดปึด
ห้อย
ไม่หลับ
ห้อยไปพันสี่หาก็ตอนเจ้าของให้ ไปยุค่าไหม ทำญาติไหม
มันแมนบ่ ห้อยมันจานบ่
โอ้ยพันละน้ำ
โอ้
บ่พันไม่ยุคบ่เป็นพันไม่ยุค่าพันไม่ยาลาบ
โอ้ไม่ลาบ
เออ พันไม่ยาลาบมันไม่ไม่
อย่าเขาไปดึกเอานะมันยังหน่อย
ไม่มันเกิด ไม่มันเกิดเองแหม
โอ้
ไม่ยุค่าเกิดเองแกกับเพชร
มันยังหน่อย พันเนี่ย
เอาหุ่น
ไว้ไปพันตัวปลูกไม้ไว้เลยเด้ปลูก
พันพันตัวนี้ไงนี่แหละ
เออ ปลูกไม้ไว้เลยเด้
มืออะไรความกันเรื่องอื่น อะไรไม่ได้ง่วงกันนะ
เฮ้ย ไปรถมาส้นกันใส่เนาะ
คุณพ่อเจ้าของตัวละ พ่อเจ้าของตัวพ่อเจ้าของตัวละกันง่วงคุยกันตัว
ตัดเขามาขี่ขี่บ่ออกขี่ไรนั่นตัวหนึ่งกัน
มือทำนี่เขาจะนี่บ่เนี่ยเขาจะชอบแพ้บ่เนี่ย
โอ้มือมือบ่มาได้อมือขังคอก
ว้ายง่วงเขาจะหันมาดิกัน
โอ้ยโอ้ยญาติติดรถแห่บ่มาดอกสันมือขังคอกดีกว่า
ยามเมื่อแม่ง่วงเขามันมาหันเมื่อ
เออบ่ได้ไปนำผู้ใดเด้อ
ทำนี่เขาก็จะเรียนกันตัวนี้
ผู้ใดที่มากินยาก็มาอักเด้อบาดนี่
อย่ากินยาไม่ได้ยาบ่มีเนาะ
เฮ้ยมื้อเราสิกินยาคนเดียวเพิ่น
โอ้ยาถวายกับไม่แป้น
บ่แป้นอยู่ทางใต้บ่แป้นงัวเพิ่นย่านเขาตกเบ็ด
เขาตกเบ็ดอยู่หันดิ
เขาไปเฮ็ดซุ่มอยู่สุดพุ่นแล้ว
โอ้
บ่อนนั่นกกอยู่งัวบ่อนภูมิที่เฮาไปเซาห่มมัน
โอ้พออยู่เขาเป็นมือนั่นมันไหลขึ้นมาเดี๋ยวมันมันจะไปผ่านมองมันไหม
เขาเฮ็ดเป็นเถียงบักอย่างดีตัวมีมุกเอ้ยมี
มันง่วงมากอย่างเร็วที่สุด
สีเสาเขาก็มีหลังคาอย่างดี
โอ้ของแม่น โอ้ขยันมันไปเขาเบ็ดมันไปทางไหนพวกหมูมันมันอยู่นี่วะ ในแท้มันพันไปพุ่นเป็น
อ่าเขามีบอลพำนักอย่างดีตัว เป็นเรื่องเป็นราวถ้าเขาแอบมันเป็นเฮือนน้อยมันต้น
เช้าไปเกี่ยวยาใช้มือเช้า
ไอ้
ไปเกี่ยวยาแถวกับฉันไปเกี่ยวยาใช้ผู้เห็น เรียกว่าพี่ช่องบ่พวกเราพี่ช่องหน้ามัน
โอ้รถเขาไปสูบสูบเขาออกจากน้ำเขาสูบน้ำออกจากเขา วานมันเกิดห่างๆบ่พอใจเลยไป ไปวานไม่มันไปวานใส่น้ำเครื่องแข้งนี่ละ มันเป็นเครื่องแข้งเราเคียงแก้ว
หน้าบนท้องนะ
เออแล้วก็ไปสูบออก เพิ่นไปสูบมือแรกบ่ได้ เครื่องสูบบ่ได้หนูเคยไปตั้งหมดซอ มันเพิ่นก็ไปขายเขาซื้อ ซื้อลาบงัวไปสู้กันอยู่
นี่แหละ
อืม เขาบ่ได้ก้อยไปทาหรือบ่ได้ซีนของเขาซ้ำ
เออหมวกกูว่าที่ ว่าที่
<laughs>
ว่าที่
ว่าจะกินหมูก็บ่ได้กินนำเขา
โอ้หมูหมูตัวตัวหนึ่งเนี่ยเนาะ
บ่ได้เอา
เฮ้ยเขาบอกสิคือจะรวยแรงกับแฟน
เขามาสั่ง
โอ้ไปทางหมูสิขนาด
เออ
โอ้ย
ไปเห็นตัวเดียวเขามาสั่งตอนแรก
เออ
เขาอยากโตหมู
ตัวสามสามตัวสาม
คือเอาหน่อยแท้
ว่าแต่หมูตัวตัวหนึ่งมันเป็น
ว่ามันซีมันหาแม่นตัวนี้
สามสี่เลยละ
เขามาหลังๆมาอีกอยู่ได้ล่ะ
อ๋อมาสั่งเลยอยู่
อืม
มาแล้วมันก็ใส่ซาเล้งเขามาตัวหนึ่ง
อืมรวมทั้งหลังเลยมันบ่สามตัวนี่
โมโหกัน
มาหยังนำเขาซั่น
โอ้ยก็เลี้ยงงัวยืนอยู่หันเนาะ
โอ้ก็เลยยาวเบิ่ง
บ่เออยานไป <coughs> เขาไปเพื่อนโต๊ะไปละ
เออก็เห็นอยู่สีเขาอยู่ ว่ามาสิมาสร้างหมูนำเขาว่าคือจังได
โอ้แต่ที่ฉันขายหมูตัวหนึ่งบ่วะ
โอ้
แต่หมูขึ้นร่วมนะ
หมู หมูดอน ไถนา
สามโต
เพิ่นว่าสิมาสร้างอยู่นี่บ้านผู้เฒ่ามาแต่ขายเขา ไว้เบิ่ง เอ้าเขาใส่รถอีหยังมาเขาใส่เรือแม่นบ่นั่น ลากเรือว่ารถทั้งนานั่น <laughs> ไปหาคน ลากเรือไปหาคนโอ้รถลากรถ แล้วก็มีข่าวคนจมน้ำติดทีนะครับนะน้ำมูลนะครับนะเมาส่วนมากก็มีแต่เมาครับ ส่วนหลังนี่เป็นเมานะครับนะคุยโซกันเนี่ย รถลากรถบ่ ลบกัน อื่นก็น่าจะติดงานบวชมีรถแห่SanMinifarmพอดีจะจะ ขังคอกนะครับนะ ผู้หญิงครับ
สีสีแดง
รถแท็กซี่เก่า แท็กซี่ปลดระวาง โอ้ควายกลับแล้วครับ ควายทำแม่เงียม หัวหน้าเลี้ยงควาย เงียมเล้าพิมพ์เหรอ
จอยใต้มาตีเขาอ่ะ
ฮะ
จอย
จอยไหน
จอยสวยสักคน
โอ้ เป็นหยังล่ะ
โอ้ยแม่น
โอ้ง่วงควายว่าบ่มีราคาแต่ว่าเห็นรถขนเรื่อยครับ
ที่รู้แต่ว่าคนเงิน
นะ ควายล่ะควายล่ะเนี่ย โอ้ ควายมาผสม
โอ้ควายแม่นี่งามนี่
ควายแม่ป่ะ เห็นเล่นไปเรื่อยครับงัวควายแต่ว่า มันย่ามขายคือราคาตกว่าซั่น มันว่าเห็นขายดีอยู่ครับนะ
มันเนื้ออยู่เขียงก็เพียง
เออเนื้ออยู่เขียงเป็นหยังบุครับนะสงสัยปรุงสุรสไว้ที่จังไหนมันยังแพง อันเนื้อเป็นตัวอย่างนี่ว่าถือ
โอ้รถคันหนึ่งมันขนเนื้อมาแต่ประเทศอินเดียไม่เนื้องัวไหม ก็จำได้ไง
โอ้ งัวใหญ่เขา
ขนเป็นเนื้อมาเลยก็อัดมาเลยทีละ
โอ้ พูดครับ ไอ้เพ่นอยู่ไกลเพิ่นละคือสิบ่พอกันนะครับ เอ้า หัวหน้าทีมเลี้ยงควาย แต่ควายไปแล้ว คน คนมานั่ง ยำหมากอยู่นี่ได้ไง เอา กางเกงลายนึกว่าผ้าขาวม้า นึกว่าผ้าอีโป้ ลายตัวนี้แต่ปีกลาย
มาลูกคนที่มาเขาออก เขาบ่อยู่นะ
เออทีมงานหาเห็ด แต่ดูสีหน้าไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ร้อนแดด เอ้ามื้อนี้คือโฮมแต่มื้อนี้ ปุ่นทางขามน้ำก็มาพอเตียพอทรายพุ่นครับ เม็ดดอนทางพุ่น ทีม ไล่ทุ่งครับเวลาคำเติบแล้วครับเบิ่งทรง เนาะ คำเติบแล้วเลย คนหลาย หัวควายหลาย บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับเนาะ วันนี้เอารถมาแล้วก็มาโพมหมู่ก็เลยอัดถ่าย บรรยากาศโดนๆจะได้เที่ยวชนมาก็เป็นคอกSanMinifarmนะ คอกเดียวล้วนๆนะครับเนาะก็ยังมากับพ่อซ้ายพ่อเดชนี่ก็โดนๆพ่อครับพ่อกันอยู่แต่ แป๊บๆ พ่อกันเทื่อข่าวสารใหม่ๆก็มาเรื่อยครับเนาะ ธรรมดาครับเนาะมีหยังก็บอกโซสู้กันฟังโซกัน ทีมงาน ช่วงนี้ก็มีงานบวชนะ มีงานบวชเริ่มใกล้ละ หน้าฝนมานะหน่อยเขาพรรษา
อยู่แถวนี่จะเป็นศาลาของเขาอ่ะให้อยู่ได้ยินมันมาเรียนอยู่ศาลานี่ดิ
ตลาดละอยืนเฮือนพญาเดชเราพอดี
หมอยานมาเรียนอยู่ศาลากลางบ้านโอ้ศาลาปล่อยงัวไปเนี่ย
สิมาเลยได้หยังเฮือนเขาอยู่พุ่นไหม
แล้วเอานี่เอานี้ก็จะสร้างสิว่า
อ๋ออยู่นี่มันจะกลาง
เออ
มันบ่ไก่เฮือนเจ้าภาพบ่ได้ดอก เอาอีหยังล่ะนี่
งูงูคิดงูงูงู
งูหลามน้อยตัวนี้โอ้ตาเสียดายงูหลามน้อยครับ
งูที่ไรอย่างเงี้ย
<laughs> งูป้า โอ้ตกตกตก เห็นเต่าหน่อยวะ เต่าหน่อยอยู่ตรงขามเฮือน ลุงโอไหม
หมอ
ผู้ใดบ่เหยียบเต่าหน่อย ต้นสาดหัว
นั่นเอามาแต่ในบ้านตัวหนึ่งบักหนึ่ง
เฮ้ย
ไว้ใส่สะพานมุ่น
ไปปล่อยมันหยังมันเต่าโคก
มันเป็นหยัง ที่มันตลาดเอาไปไว้แล้วคือแต่ว่าท่านใต้มันออกจากอันนี้
ออกจากไส
ออกบนเขาเลี้ยงไว้ในกระถาง
โอ้
มันรอรอขำน้ำคน
ต้นต้นเนาะ
มันมันออก มันมีทางไปหัวมันด้วยเหรอ ไม่เห็นหมออะไรกัน ตัวมันไงเลย
ได้ทาแป้งไป คือบ่แป้งห้อยเบิ่งเนี่ย
ไปไปสะพาน ยกหัวกันบ้าเลยทีเดียว
โอ้
ยกข้อกันบ้าเลย
<laughs>
แต่ละคนผมว่าถึงน้ำมันเลย
รอดใต้แล้วกูสิวะ
ไปเด้อไปอยู่ที่นี่เขาไปอยู่
คือบ่บ่ได้ปล่อยในภูมิใหม่บ่
พอลงไปสะพานน้ำมุ่น
โอ้ มาปล่อยอยู่ไกลบนคนหากินโพด
โอ้ยเห็นยังเนาะนี่หิวหลายวัน โลนี่หิวมันใส่สะพาน
มองก็หลายคัก มันกัดได้หรอกวะ ไปไปไป ยัง ทางบนผู้ใดยางน้ำกลน ส่งขอฟ้าว ยังไรง่วยอยู่ ทีมงานได้ มีของ เขาเตี่ยครับแต่ว่า อย่างผู้ใด ก็เป็นแม่กล่อมเราสิบ่ ย่างครับนะ ปั่นรถนะ เตยควายลงนอนน้ำพุ่นกะ นั่งอยู่ตรงฝั่งครับรอ โอ้บ่เห็นหุงหรอกครับนะตาฟางครับนะ แดด อาจจะเก็บบรรยากาศ คนเลี้ยงควายทีมงานเลี้ยงควายจักหน่อย นะครับนิดนึงครับพอจำปาไปก่อนลงครับ อยู่ไก่ครับนะ เป็นไม่อ้อย ไม่อ้อยเพื่อใดโอ้ สะท้อนครับ ไม่อ้อยแล้วก็ สังวานน้อยครับนะ คุณครับ มาเด้อมาเด้อ เมียเมีย ปากงอกปากงอกยาบืด เฮ้ยเป้ย นี่ควายครับ เอาเด้องัวหน่อยผู้ใดบาดนี่ เอาเด้อมาเด้อ นั่น สองควายหน่อย มันบ่เคยเห็นควายดอน มันไว้อย่างว่าตัวแดงๆกันสิวะ ผมบอกกันซ้ำนี้นะครับมื้อนี้อะ ก็สบายดีกลับบ้านกลับซองกันแล้วนะไกลสิฮอดทางเข้าบ้านแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ